ครับครับ,รบผมก็ภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์นี่เป็นเรื่องที่แบบว่า,อ,าอยากจะฝากนะครับเรื่องเรื่องนี้มากๆเลยนะครับเพราะมันเป็นหนังที่แบบทั้งน่ากลัวแล้วก็ตลกแล้วก็สนุกคบรถนะครับแล้วก็ได้มาดูนะักแสดงทั้งสท่าน4ท่านอีกคนจากทางบ้านอะไรที่ไม่ได้มาเนี่ยนะครับก็เลยบอกว่าทุกคนตั้งใจทํามากแล้วก็แค่โอ้กับฟีนแล้วก็พี่โนก็ สนุกกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยหวังว่าอยากจะให้คนมาดูกันเยอะๆนะครับสิบันวานี้นะครับทำไมเราถึงอยากที่จะอาเรื่องของไรเดอร์มันเล่าหรือมันมีการต่อยอดมาจากอะไรที่มัเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอ่าจริงๆไรเดอร์นี่มันเป็นเรื่องที่แบบอย่างแรกรเรลเเเทบบยที่รู้แล้วก็ชอบก็คือมันเป็นเรื่องของคนที่แบบว่าอาชีพครับเป็นอาชีพที่เรียกว่าเจอผีมากสุดอะไรเงี้ย <c oughs> ก็เลยแบบเออน่าสนใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้รู้สึกในเทอมเทอมสองอะไรเงี้ยฮะก็เป็นแบบอีกส่วนหนึ่งที่ รู้สึกอยากเอามาขยายเดี๋ยวทำให้มันสนุกด้วยด้วยอาชีพนี้อะไรเงี้ยครับก็มีความแบบตลกเข้าไปด้วยตลกด้วยแล้วก็น่ากลัวด้วยครับในภาคนี้มันจะเป็นยังไงบ้างก็ความเข้มข้นก็คือคิดว่าน่ากลัวหรือว่าตกใจก็คือสนุกสุดๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอขำก็ขำให้สุดเลย้ยครับกเลือกแต่ละตัวมาเกิดนักใจเลือกเอาคนที่เกี่ยวข้องกับคมัน อไรีมอไทเือบจา,ารกร์ป็นกไรเดอร์อรจริงพอที่เป็นเป็นเป็นโอเนี่ยก็เพราะว่าด้วยความที่เราเคยเจอกันนะฮะแล้วเราก็เคยคุยกันเคยร่วมง,งานกับพี่ฟูมตั้งแต่เด็กใช่ครับแล้วก็เลยแบบว่าวันนึงก็พอมีโปรเจกต์เกี่ยวกับไรเดอร์แล้วก็โอเป็นคนชอบชอบรถมากแล้วก็มอเตอร์ไซค์แล้วเคยคุยกันเรื่องเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ก็เลยชวนอยากให้มาสนุกกับเรื่องนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างของ อ่าน้องฟีนเนี่ยคือเคยเคยไปเจอน้องฟีนที่กองถ่ายแล้วเห็นน้องฟีนเขาเข้าคาแรคเตอร์นี้มากอะไรเงี้ยก็เลยแบบพยายามอยากจะลองมาเล่นเรื่องนี้ดูอะไรเงี้ยก็ได,ได้ได้มาจริงๆแล้วก็ของพี่โน,โน่เนี่ยอ่าก็คือเจอกันแบบในตามโซเชียลอะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นแล้วก็ชอบดูแล้วเขาเป็นคนสนุกมากแล้วก็ลูกก็ชอบอะไรเงี้ยครับดูแล้วเขาก็ชอบกันอะไรเงี้ยก็เลยบอกเออเป็นพี่โน่ละกันอะไรเงี้ยนะครับส่วนพี่อาร์ก็เป็นเหมือนกันฮะดูจากในโซเชียลเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็เห็นเขาเป็นแบบตรงกับคาแรคเตอร์เพราะว่า ตัวพี่อาร์เป็นเหมือนคนที่แบบเป็นมนุษย์ซัพพอร์ตนะฮะกับทุกคนจริงๆเล้ยในเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับครับพีเองได้รับบทเป็นไรเดอร์ฮะอย่างไรกันในเรื่องนี้ก็ดีใจครับไม่เคยได้เป็นไรเดอร์มาก่อนเลยครับก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับแล้วก็อย่างที่พี่ฟูบอกว่ามันมีเสิร์ชรีเสิร์ชมาด้วยว่าแบบว่าไรเดอร์เป็นอาชีพที่ค่อนข้างแบบเจอผีบ่อยสุดเลยเพราะว่าไปในที่ที่เราไม่เคยไปอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับได้เล่นได้ในเรื่องนี้ก็เป็นนััดครบ อย่างเราเป็นคนชอบขี่มอไซค์อะไรย่างเล่นมาเล่นในเรื่อง้วต้องมันเข้าทางเลยนะมันเข้าทางครับได้ไปหลายๆที่ได้ไปกับเพื่อนเราด้วยเพราะว่าในเรื่องก็มีเซียนหลังด้วยมีพี่อาร์ตด้วยก็ค่อนข้างที่จะแบบสนุกครับได,ได้ได้ทำอยู่สิ่งที่เราชอบด้วยแต่ว่าตอนถ่ายมันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับได้มาตอนถ่ายเป็นไงบ้างในยบในยูทูบงอ๋อมันก็ค่อนข้างที่ชีวิตก็จะอยู่กับไรเดอร์ก็ต้องอยู่กับ มอไซค์นะครับก็เราก็จะรถเราก็จะมีแต่ละคนจะคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันครับแต่รถของแต่ละคนก็จะบ่งบอกคาแรคเตอร์ของคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่เล่นกองฟินเ่ยว่าเคมีเข้ากันมากขนาดทีออกมา่กนก็จริงๆเราทั้งฟินแล้วก็ทุกคนเลยครับได้เจอกันตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วก็รู้สึกแบบเออได้ได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยครับแล้วก็ได้เพราะว่าเราโอก็ไม่เคยเจอกับฟินมาก่อนรับพอมาเจอก็ได้เวิร์กช็อปได้อะไรก็รู้สึกว่าเออ เข้าใจกันมากขึ้นเราก็ช่วยได้ครับตอนที่ถ่ายก็รู้สึกว่าเออแบบเราส่งอารมณ์หรือส่งอะไรกันได้ดีขึ้นีเป็นไงบ้างคะกับบวนกาที่ได้รับเรื่องนี้อ๋อเรื่องนี้ เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับฟีนเหมือนกันเพราะก็ไม่เคยเป็นผีมาก่อนเหมือนกันใช่ค่ะไม่เคยเป็นผีมาก่อนใช่จ้ะก็ก็ตื่นเต้นค่ะจริงๆได้เจอทั้งพี่โอพี่โนแล้วก็พี่อาร์แล้วก็พี่ปูด้วยแล้วก็ได้ร่วมงานกับสาหะมงคลทีมอีกก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สําหรับหนูแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้ก็ฝากน้องพายด้วยนะคะเรื่องนี้มีการแบบว่าเขาเล่นนะซับซ้อนซ่อนเงื่อนยังไง อ๋จริงๆจริงๆน้องฟินมีเวิร์กช็อปทำอันนี้ได้นะซ่อมโทรศัพท์เดี๋ยวจะได้เห็นในในหนังใช่ก็ซับซอ้อนไหมก็มีมีปมแหละค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไปรอเฉลยในโรงดีกว่าก็จะได้เห็นว่าแบบมันเส้นเรื่องพาไปทางไหนอะไรยังไงแต่ว่าสนุกแน่นอนค่ะแล้รบบเป็นีแสดงความรู้สึกอยังไงนะ ก็ใช้จินตนาการเยอะเหมือนกันใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนก็อย่างที่พี่โอบอกว่าเราเราได้เวิร์กช็อปความรู้สึกกันไปแล้วตอนที่เวิร์กช็อปมันก็ทําให้ฟินเข้าใจระดับหนึ่งแต่พอมาเจอพี่ปูหน้าเซตก็เข้าใจลึกลงไปอีกค่ะถ้าดูดูเรื่องนี้น่าจะอืมต้อไปถ่ายที่จริงด้วยไหคะวัดถ่ายจริงใช่ไหมคะถ่ายจริงโรงพยาบาลจริงอะไรเงี้ยครับใช่ครับกับวัดที่ด้วยไหมคะ วัดกว็วัดจริงครับตอนนั้นบรรยากาศความรู้สึกเราต้องเอาคืนเนาะคือหลังครับ<ห>ผมบรรยากาศตอนที่ไค่ทำโโคือทุกอย่างมันดูจริงไปหมดครับทุกอย่างมันดูจริงจนขนาดที่แบบว่าต่อให้เป็นผีปลอมมาตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันจริงจริงค่ะแบบผมเดินไปเยี่ยวเนี่ยมันจะมีแบบผีที่เขาแบบเป็นม็อกอัพผีใช่ไหมพี่ที่แบบเขาเอาเอ็กซ์ตร้ามาแล้วก็แต่งเป็นผีแล้วอะไรเงี้ยครับก็คือผีกับ ผีกับเราก็ใช้ห้องน้ําเดียวกันใช่พี่พอเราถ่ายประมาณสักปีสองอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เราก็อยากเดินไปเขาเป็นห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเจอผีได้ครับพี่คือไม่รู้ว่าไหนพร้อมขับไหนตกบันไดเลยครับวันนั้นครับอย่างเราในเรื่องนี้ต้องมารับกดกับแม่สมงพบอย่างไาิโอเป็นยังไงบ้างคือจริงๆเรื่องความยากให้มันแอบยากครับเพราะว่าตอนเด็กๆมา้ากับแจที่ผมไม่ค่อยให้ขับมอไซค์ครับผมก็เลยจะต้องแบบใช้ความพยายามหน่อย โตเหเหมากับจักรยานครับมาเดอร์มาเดอร์จับได้รู้เรื่องหมดเลยนะคะือโตมากับเวสอยู่แล้วก็เลยแบบโอใช่โตมากับรถรถเลยอะไรเงี้ยครับรถมอเตอร์ไซค์เลยเขากวมาโลกงานกับมาริโอเองเป็นยังไงบ้างภาพที่เราคิดไว้กับตัวจริงหรือว่าเราว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วตอนแรกรู้สึกกดดันครับรู้สึกกดดันมากๆเพราะว่าตัวตัวตัวทําออกมาไม่ดีอะไรเงี้ยครับด่แต่พอมาเจอปุ๊บแล้วพี่ๆเขาก็แบบน่ารักมากๆใช่ครับพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆก็เลยทําให้เราบคลายความเครียดลงไปรับมาแบบเล่นได้สนุกขึ้นอะไร ในนแสดงาเราตองยู่เรื่องนี้อย่างไดีาวบ้างคาอหวังตอบรับของแฟนอะไรอย่างเงี้าเราคาดหวังองไรบ้างคาดหวังยังไงบ้างเหรอครับก็เชื่อว่าคนดูน่าจะสนุกไปกันล่าเพราะตอนเราถ่ายทําเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมีเคมีมีอะไรต่างๆครับนอกจากเรื่องของแบบความเฮี้ยนความหาแล้วมันก็จะมีความแบบทับซึ้งเล็กๆน้อยๆด้วยครับอยู่ในเรื่องที่โอ้รู้สึกได้แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักน่าจะโดนใจคนดูครับอ้งีแล้วนะ จริงๆหนูเคยถามพี่ฟูว่าพี่ฟูอยากให้คนดูรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้พี่ฟูก็ตอบว่าอยากให้เขาเดินออกจากโรงแล้วก็พูดว่าเฮ้ยหนังสนุกว่ะเนี่ยใช่คือเป็นคําที่หนูรู้สึกว่าจริงมันเป็นคาอย่าอนั้นจริงๆเชื่อว่าทุกคนได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์แล้วก็จะพูดคํานี้ออกมาเหมือนกันนพี่น้อกันพี่น้องคผมก็ เครียดอะไรคีโน่เครียดเลยผมก็เหมือนเดิมครับผมนะครับผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเติมเต็มความรู้สึกหลายอย่างให้กับทุกคนได้นะครับผมเป็นหนังที่ไม่ได้ปล่อยคนดูไว้ปลายทางนะครับผมเป็นหนังที่คุณดูแล้วจนจบแล้วก็คุณก็จะเก็บความรู้สึกที่อิ่มกลับบ้านแน่นอนครับว้าวผมเนาะจอบ50แน่นก็ฝากภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์เลยนะครับวันที่10พันวานี้เป็นการเข้าฉายครั้งแรกนะครับแล้วก็ อยากให้คนดูมีความสุขและสนุกเหมือนอย่างที่ได้คุยกับทุกคนเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องไรเดอร์ด้วยนะครับขอบคขอบคุณดับเบิลยูเซอร์ดับเบิลยูเซอร์โอเคสุภาพครับตัวนี้นะครับอันนี้นะครับหนึ่งสองสาม